นิทานอีสปเรื่อง แม่ปูกับลูกปู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แม่ปูกับลูกปูหากินอยู่ริมทะเล เมื่อน้ำทะเลลดลง แม่ปูก็นำขบวนลูกปูออกหากินตามชายหาด แม่ปูเห็นลูกปูเดินเฉไปเฉมาดูวุ่นวายไม่เป็นระเบียบ ก็พูดขึ้นว่า ลูกจ๋า ทำไมเดินโยเยไปมาอย่างนั้นล่ะ เดินให้ตรงทางสิ จะได้หากินเร็วๆ เดี๋ยวน้ำทะเลขึ้นก็หนีไม่ทันหรอก ลูกปูได้ฟังจึงพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นแม่ช่วยเดินตรงๆ เป็นตัวอย่างให้พวกเราดูหน่อยสิจ๊ะ เมื่อแม่ปูเดินให้ลูกปูดู แม่ปูเองก็เดินเฉไม่ตรงทาง โยเยไปมาตามธรรมชาติของปู แต่แม่ปูกลับไม่รู้สึกตัวเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงทำตนให้เป็นตัวอย่างก่อนจะสอนให้ผู้อื่นทำตาม